หรือว่าในแง่ของการภาวนาก็ตาม ภาวนากตายะภาวนาให้มันมากๆจะยืนจะเดิน จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะอยู่ในท่ามกลางอะไรก็ตามเถิด ขอกอดขาพระพุทธเจ้าไว้ถ้าพูดพูดแบบบ้านๆนะครับ
เอาไซส์อะไร
กอดแข้งกอดขาพระพุทธเจ้าไว้
L
ไม่หนีไปไหน ไม่หนีไปไหนจากองค์ศีลองค์ธรรม ว่าพุทธรัตนัง
สั่งตัวเดียวเสียค่าส่งมันมีกี่มันมีแบบอื่นไหม
พระพุทธเจ้าเป็นแก้วเป็นรัตนะ หัวใจของเราก็ให้เป็นแก้ว ศรัทธาต่อพระพุทธองค์ไปดูเถิดหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เอา ก็ไปดูแบบอื่นด้วย
ไปดูหลวงพ่อสดไปดูหลวงพ่อ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ไปดูหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่น ท่านอยู่กับองค์ธรรมอยู่กับองค์ภาวนาอย่าไปคิดอะไรมากมาย ว่าเราไม่มีบุญดอกไม่มีบารมีดอกเราต้องคิดว่า ชีวิตเราเหมือนกับขวดน้ำนี่ ขวดน้ำนี่แต่ก่อนมันเป็นขวดเปล่า เอาน้ำใส่ก็เป็นน้ำ เอาน้ำปลาใส่ก็เป็นน้ำปลา เอาน้ำมันใส่ก็เป็นน้ำมัน เอาน้ำผึ้งใส่ก็เป็นน้ำผึ้งน้ำหวานใส่ก็เป็นน้ำมันเอาน้ำเหล้าใส่ก็เป็นน้ำเหล้า เราจะใส่อะไรลงไป ในกายวาจาใจของเราก็เหมือนกัน ลองดูสิ ห้ามดวง ห้ามวาสนา ห้ามคำพยากรณ์ทำไปเลย ทำไปเลยเต็มที่อย่ามัวสงสัย ชั่วโมงการปฏิบัตินี่ถวายพระศาสดาเลย ชั่วโมงการประกอบคุณงามความดี ต่อยเต็มเหนียวเลย ถ้าเป็นนักมวยต่อยเต็มเหนียว ถ้าเป็นนักร้อง ร้องเต็มเสียง ถ้าเป็นนักเต้น เต้นสุดถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมทำสุดๆไปเลย ทำสุดๆไปเลย ศรัทธาความตั้งอกตั้งใจ ที่มีต่อพระศาสดา นี่ได้ครับ ได้ ผมไปเห็นบางที่เขาว่าเขาทำไม่สำเร็จ ผมก็ลองไปภาวนาดู เดินคุยกับลูกศิษย์กี่ลายเมื่อกี่ลาย กี่ลาย ห้าครับ ผมว่าประมาณจะสี่ก็น่าจะจบ ลองตั้งดูสิมันจะจบไหม จบที่เจ็ดลาย สร้างเจดีย์ บางแห่งนี้ก็เหมือนกัน ไปวัดหลวงพี่นิคมนี่เขาบอกสร้างพระศรีวลีตัวนี้ตัวนี้ ลองไปหายใจเข้าหายใจออกภาวนาดู เสร็จ ก็รวบรวมกันกับครูบาอาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้องโฮมรวมกันก็เสร็จคำนี้มหัศจรรย์ ถ้ามันได้ใจดวงเดียวได้ศรัทธาดวงเดียวนี่ ไม่กลัวอะไร แล้วกล้าหาญภาวินากตาภาวนาให้มากๆเก็บทุกเม็ดเลย ของกุศลธรรม ภาวินากตา วัตถุกตายะทำให้มันเป็นเหมือนกับวัตถุที่สัมผัสได้ในจิตในญาณ ในสังขารของเจ้าของ ให้ธรรมมันปรากฏเฉพาะหน้า อยู่ขณะขณะไป มีเรื่องเกิดครับ ผมไปเทศ บ้าน เศรษฐี คนหนึ่ง ทางเมืองพล ประเทศไปนี่ไปตามเรื่องตามราวพูดไปไปบ่นนู่นบ่นนี่ไปตามเรื่อง แล้วเศรษฐีเนี่ยขอนามบัตร แต่ก่อนมีวิทยุเฟซบุ๊กหลายผมก็เลยให้นามบัตรเศรษฐีหนึ่งไปบอกว่าฉันอยู่วัดนี้พิมพ์ไปเป็นไงพวกลูกศิษย์พิมพ์มาก็ให้ไปแบบนี้ ก็ผ่านไป